แกทำอะไรของแกเนี่ยไอ้เด็กบ้า เฮ้ย เอากระเป๋าฉันขึ้นมานะ เฮ้ยหยุดนะ ไอ้เด็กหัวขโมย มันไปไหนของมันวะ อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ คุณตำรวจคะช่วยฉันด้วยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
เด็กค่ะเด็กมันขโมยกระเป๋าฉัน
เด็กคนเมื่อกี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคุณใจเย็นๆก่อนนะเดี๋ยวผมจัดการให้
รีบเลยค่ะ
คุณยายคะ
โดนัท หนูหายไปไหนมาตั้งนานลูก
คุณยายคะ หนูมีอะไรจะให้ค่ะ
อะไรเหรอลูก หนูไปเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ
นี่เลยค่ะคุณตำรวจ เด็กคนนี้เลยค่ะที่ขโมยกระเป๋าฉัน
มีเรื่องอะไรกันเหรอคะ
ขออนุญาตนะครับเด็กคนนี้เป็นหลานของป้าหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เป็นหลานของป้าเองค่ะ
ป้ารู้ไหมหลานของป้าไปขโมยกระเป๋าเขามานะ
หลานป้าเป็นเด็กดีนะคะ ไม่มีทางทำเรื่องแบบนี้แน่ค่ะ
นี่ป้าพูดมาได้เนาะ ก็เห็นเห็นอยู่อะ ว่าหลานป้าขโมยกระเป๋าฉันมา
เป็นไปไม่ได้ค่ะ หลานของป้าไม่ใช่ขี้ขโมยนะคะ
นี่กระเป๋าของคุณเหรอครับ
ใช่ค่ะ
หนู คราวหลังอย่าทำอีกนะครับ ถ้าทำอ่ะ พี่จับหนูไปโรงพักจริงๆนะ ป้าก็เหมือนกันครับ คราวหลัง ป้าต้องสอนหลานของป้าให้ดีนะครับ ไม่ให้ไปทำเรื่องแบบนี้อีก เข้าใจนะครับ
คุณตำรวจคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยฉัน
ไม่เป็นไรครับ เป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้ว
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
คุณยายคะ หนูไม่ได้ขโมยจริงๆนะคะ
ยายรู้ว่าหนูไม่ได้ขโมย หนูไม่ต้องกังวลหรอกนะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีเองแหละลูก
แต่ผู้หญิงคนนั้นเขาขโมยตังค์คุณยายไปหมดเลยค่ะ
หยุดนะ เอาเงินขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ
ปล่อยนะอีเด็กบ้า
เงินนี้ฉันต้องเอาไปซื้อยาให้คุณยายนะ
หยุดหยุด
คุณยายเป็นอะไรไหมคะ
หยุดหยุดหยุด
นี่ คุณตำรวจทำบ้าอะไรเนี่ย ปล่อยฉันนะ ไม่เห็นเหรอว่าเด็กนั่นน่ะมันกำลังจะมาขโมยกระเป๋าฉัน
คุณหยุดแก้ตัวได้ละ คุณต้องไปโรงพักกับผม
ไม่ ปล่อย
อันนี้
เอ้ย ปล่อยนะ
ผมไม่ปล่อยคุณไปไหนทั้งนั้นแหละ จนกว่าคุณจะคืนเงินป้าเขา
แต่ฉันไม่ได้เอาไปนะ
นี่ผมไม่ได้โง่นะครับ เมื่อวานน่ะ ผมเห็นหมดแล้วที่คุณคุยโทรศัพท์อยู่อะ
อารมณ์เสีย ก็อีเด็กนั่นน่ะสิ มันโผล่มาตอนที่ฉันน่ะ ขโมยเงินจากแก่นั่นน่ะ อืม แล้วตำรวจนั้นนะโง่โง่ฉันพูดอะไรนะก็เชื่อฉันทุกอย่างเลย เออ คอยดูนะ ถ้าฉันเจอเด็กนั่นน่ะ ฉันจะจัดการให้เข็ดเลย
คืนเงินให้ป้าเขาเดี๋ยวนี้
ปล่อยสิ
อ่ะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่เข้าใจป้ากับหลานผิด
ไม่เป็นไรค่ะ คนเราทุกคนผิดพลาดกันได้ ที่สำคัญขอให้เรายืนหยัดในความถูกต้องก็พอแล้วค่ะ
เออ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยว คุณยังต้องไปโรงพักกับผมอยู่
เห็นไหม ยายบอกแล้ว คนไม่ดีย่อมได้รับผลการกระทำของตัวเอง
ค่ะ หนูรักยายมากนะคะ
ยายก็รักหนูนะ